โฟนทำอะไรอ่ะ
ใครไปเก็บมา
ฮะ
ยำหอยเชอรี่จ้า
โอ้โห
เออ
เราบอกแล้วให้ไปซื้อปีกนางฟ้า
เออ ต้องใส่ปีกว่ะ
อืม ขอเขายังอ่ะ
บอกฮุบปี้หน่อยนะ แม่ตรงนี้น่ารักอ่ะ
อืม
มีดใหม่แล้ว อืม
คนๆกันดี
น้ำปลา ผงนัว หมดเลย ตะไคร้
สิบโมงเช้าหวาน หวาน
อ้าวคนนี้โคไข่
หมดเลยเหรอ
หมดเลยครับ
หมดเลยเอ้า ตัดหน่อยไม่เปรี้ยวต้องเอามะนาวตัด
น้ำปลา
อืม
ชิมไม่เป็น
หรือว่า
ไหนพี่ฟ้าไปชิม มันกลับมาเล่นได้คุณชอบดูสิ